ครับวันนี้เราก็มางานบวชลูกชายพี่อั๋นนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศตอนประมาณสองโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ ก็เริ่มมีคนมาแล้วนะครับ ผมมาเนี่ยเจ็ดโมงครับไม่มีใครมา <laughs> เข้าใจว่า เอ่อบวชแต่เช้านะครับ ตกลงเป็นบวชเก้าโมงนะครับก็ตอนนี้บรรยากาศตอนแปดโมงสี่สิบหกนาทีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคิดว่าน่าจะบวช ที่อุโบสถนี้นะครับ เห็นรถพี่อั๋นแล้วนะครับ เก้ากพ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหก ครับเดี๋ยวเดินไปสวัสดีพี่อั๋นก่อนโอ้อยู่นู่น โอ้โอเคโอเค หมดตรงนู้น <laughs> ไปจอดรถสกไกลเลยผม อ๋อเห็นป้าโอนะครับ ป้าโอมา ก็มี ตรวจวัดอุณหภูมินะครับ สวัสดีครับป้า สวัสดีครับ เดี๋ยวนะครับ ถอดรองเท้าก่อน อ๋อนี่ก่อนนะครับ อุณหภูมิ ครับ
เส้นหมออ้ำป่ะคะ
เปล่าครับ <laughs> สวัสดีครับ ครับขอบคุณครับ
ขอเจริญพรคณะญาติโยมทุกคนทุกท่านนะได้มาในงาน
อ๋อก็เจอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุปสมบทนะ ของนาคอ้ำ <laughs> เออชื่อจริงชื่ออะไรวะ <laughs> ลืมชื่อ
ก็เจอแม่พี่อันนะครับ อ๋อภรรยาพี่อัน
อ้ำชื่ออะไรนะ อ่านาคภานุสรเจียนสุมัยนะซึ่งก็ อ่าเป็น หลานของคุณย่าอาจารย์สำเนียงเจียนสุมัยนะแล้วก็คุณโยมปู่
อ่าก็ ถ่ายบรรยากาศพี่อั๋นนะครับ
คุณโยมปู่วิบูลย์นะ อ่าวันนี้ปู่วิบูลย์มาเนื่องในงานอุปสมบท อ่าบรรพชาอุปสมบทนะของหลาน อ่าหลานอ้ำรู้เนาะว่ามางานบวช อ่าตอนนี้คุณปู่คุณย่า นั่งเป็นประธานอยู่นะครับแล้วก็พร้อมด้วยนาคนะซึ่งก็เป็นหลานชายนะ อ่าตอนนี้เป็นแพทย์อยู่ที่โรงพยาบาลขามสะแกแสงนะ มีโอกาสอันดีนะเพราะว่า
ยังครับ
ลาเรียนต่อนะเรียนเฉพาะทาง
ยังกำลังจะทักอยู่ครับ <laughs> สวัสดีครับพี่
ก็เลยมี ช่วงเวลานะของการ
ครับ โอ้ขอบคุณมากเลย
อ่า ก่อนที่จะไปเรียน
ขออนุญาตนะครับพี่
อนุโมทนาสาธุครับขอบคุณมาก
นะ
สาธุครับ
พอได้ช่วงเวลาเสร็จก็เลย
พี่หนึ่งถ่ายรูปกับเหลิมเหมือนกันนะ
มาบวชนะให้กับ
ครับพี่ เนี่ยผมก็มีถ่ายรูปให้
ญาติโยมทุกท่านโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณปู่คุณ ย่า อ่าตอนนี้คุณโยมที่เข้ามาแล้วนะก็
เชิญถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปเลยเหรอพี่ เอาพี่ถือกล้องให้ผมหน่อย
เรียนเชิญมาถ่ายรูปด้วยกันนะคุณโยมนะ
เอาไม่ใช่ อ๋อ
อ่ามาถ่ายรูปด้วยกันที่
พี่มาถ่ายรูปด้วยกัน
อ่าบริเวณนะ ด้านหลังก็จะเป็นพระไตรจีวรนะแล้วก็เครื่องนะแล้วเขาเรียกว่าเครื่องบวชนะ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญมาถ่ายรูปด้วยกันนะคุณโยมนะ แรกเลยก็กะว่าจะไปจัดข้างนอกนะจะได้คุยกันทีนี้ข้างนอกร้อนนะ ถึงตอนนี้แล้วแดดยังร้อนอยู่เลยนะ อ่าก็เลยเอาละเข้ามาข้างในนี่แหละนะเย็นดีนะ
ครับ
อ่าญาติพี่น้องก็จะได้มีความสะดวกนะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
อ่าคุณโยมที่มาถึงแล้วก็มาร่วมกันถ่ายรูปนะคุณโยมนะมาถ่ายรูปกับนาคอ้ำนะ อ่าซึ่งตอนนี้คุณปู่คุณย่านะ คุณปู่เมื่อวานนี้ก็มา อ่าวันนี้มาก็โอ้โหดีมากเลย อ่ารู้เรื่องละรู้เรื่องละ อ่าคุณปู่คุณย่านั่งเป็นประธานอยู่นะคุณโยมมาร่วมกันถ่ายรูปกับนาคนะคุณโยมนะอ่าตรงนี้เลยตรงนี้เลย
แยกแพ็คไปก่อน
คณะญาติที่เข้ามาร่วมใน
ยังไม่รู้เดี๋ยว
งานอุปสมบทนะ
เดี๋ยวกลับไปอยู่ประมาณเที่ยง
อ่าเรียนเชิญมาถ่ายรูปร่วมกันนะ อ่าเรียนเชิญเลยนะคุณโยมนะมาถ่ายรูปร่วมกันนะเป็นที่ระลึกนะ
โอเคโอเค
มาแล้วมาแล้วหลายคนนะ อ่าเรียนเชิญนะคุณโยมนะเข้ามาก็มาร่วมถ่ายรูปกันก่อนนะมาถ่ายรูปกับหน้าก่อนนะเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งจะได้ อ่าร่วมขบวนแห่กันนะเดี๋ยวก็จะได้แห่นาคขึ้นสู่อุโบสถนะ อ่าเพื่อที่จะทำการบรรพชาอุปสมบทสืบต่อไป อ่าคุณโยมเดี๋ยวร่วมถ่ายรูปร่วมกันนะ อ่าเดี๋ยวเรียนเชิญคณะญาติที่มาถึงบริเวณแล้วนะขอเรียนเชิญร่วมถ่ายรูปกับ นาคอ้ำนะนาคพานุสรณ์เตียสุมัยนะซึ่งวันนี้ก็เป็นวันฤกษ์งามยามดีนะ นาค พานุสรณ์ก็ จะลาไปเรียนต่อเฉพาะทางนะมีวันเว้นว่างอยู่ช่วงหนึ่งก็เลย
สวัสดีครับ
เข้ามาอุปสมบท
รู้สึกยังไงบ้างพี่
อุทิศส่วนบุญนี้ให้กับ
ไม่ยอมพูด
ร้อนรู้สึก
คุณปู่คุณย่า
ร้อนร้อน
ร้อน
นะแล้วก็ญาติพี่น้องทุกท่าน
<laughs> อันนี้วิดีโอ
<laughs> วิดีโอครับวิดีโอ อ๋อครับครับป้า
เดี๋ยวตอนช่วงขบวนแห่ก็ ถ้าใคร เดินรอบอุโบสถ แล้วก็เหนื่อยนะก็ไปนั่งพักอยู่ตรงแถวๆหน้าอุโบสถหลังเก่าเนี่ยนะคุณโยมนะบริเวณต้นมะม่วงตรงนั้นเย็นดีอยู่นะ <laughs> ก็อาจจะขึ้นอุโบสถไม่ไหวนะก็เดี๋ยวนั่งพักนั่งรอก็ได้หรือว่ามานั่งอยู่ในศาลาการประเรียนตรงนี้ก็ได้นะแล้วเดี๋ยวนาค
นี่ก็เป็นบรรยากาศช่วงเช้านะครับประมาณเก้าโมง
อุปสมบทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะมาฉันเพลที่นี่แหละคุณโยมนะ
กว่าๆนะครับ ก็อยู่ระหว่างการถ่ายภาพนะครับ ถ่ายภาพ ผู้มาร่วมงานนะครับ กับทางนาค นะครับ
เดี๋ยวคุณโยมหาดูแฟนมาทางนี้ก็ทานก่อนนะคุณโยมนะ เดี๋ยวสักช่วงหนึ่งจะได้
นี้ เราก็เจอแผนก Touring Document เก่านะครับ พี่วุฒินะครับพี่วุฒิชัย พี่วุฒิชัยก็มานะครับ วันนี้ แมสสามชั้น นะครับ แล้วก็ตามด้วยหมูสามชั้น <laughs> สวัสดีครับพี่วีสวัสดีครับพี่วุฒิ
สวัสดีครับ
โอ้สบายดีนะครับ
สวัสดีครับ ยังหล่อเหมือนเดิม
อ่า โอ้แมสสองชั้นเหรอครับ
ไม่แม่นสองชั้น
ทำไมถึงแมสสองชั้นครับ
ฮะเสา
อ๋อเสา
ก็อยู่ไกลๆเสา
อ๋อ สวัสดีครับพี่บีสบายดีสวัสดีครับพี่ถึง
เดี๋ยวผมไม่ถ่ายแล้ว
สวัสดีครับ
สบายดีไหมครับ
สบายดีครับ
ไม่ได้ถ่าย
สบายมากครับ <laughs>
โอเคโอเคโอเค
คนแก่นั่งขาไม่ดี
ฮะ วีล็อกวีล็อก
คนแก่ไม่ขาแข้งก็ไม่ค่อยดีกัน
ถ้าโดนมาเนี่ยเราจะเห็นแต่หัว
เสาเดี๋ยวงานแต่งติดต่อโดนได้นะ
โดนเกษตร
โดนโดนโดน โดนซื้อโดนเตรียมไว้ถ่ายงานแต่งนะเสา
จะโดนของพี่เหน่งโดนถ่ายรูปของพี่โดนเกษตร
อ่าอ๋อพี่ซื้อโดรนเกษตรแล้วเหรอ
โดนเกษตร
ซื้อกี่บาท
นะ นะ มันรวมๆแล้วก็สองแสนกว่าบาท
โอ
โอ้้ยังไม่
โห
ตกเป็นว่าเล่นเลยค่ะ
โอ้แล้วแล้วเอาแล้วพี่
ตกไปกี่รอบ
พี่ซื้อรับงานเปล่าพี่รับงานเปล่า
รับครับรับครับโอ้
โอ้รับงานด้วย
รับ ครับรับงานแถวโคกดนี่แหละครับใครมีงานก็
รับงานครับ ใครมีธุรกิจ ใครจะพ่นยาจะฉีดยาจะหว่าน
เชิญใช่เอ่อ
อ๋อของ
ปุ๋ยนะครับ
วาน
เค จีไอหรือว่าของ
ติดต่อได้นะครับ
ของแน็กโดนครับแน็กโดน
โอ
วีรศักดิ์การเกษตร
้ วิทยาศาสตร์การเกษตรโอ้สองแสน ตั้งโปรแกรมได้นะเนี่ย
ได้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 
ไปเลยครับผมถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ผมก็ถ่ายแล้วอ่ะตามติดชีวิตพี่ถึงก่อน
เขาทำพิธี แล้วเอกไม่มาไปทำเอกตรงไหนวะ
เขาทำพิธีอยู่ว่าไปถึงเดี๋ยว
ไปทำ
เอกไม่มาเหรอครับ
เอกมาเอกมาเดี๋ยวส่งให้เอกพิธีก็น่าจะทำ
อ๋อเอกมาอยู่
แป๊บเดียวแล้วก็ออกมาแล้วมั้งครับรถรถเดียว
ตอนตอน
ครับเขาอยากมีคนไปด้วย <laughs> ไปเลยลุยเลยผมก็ลุยเดียว
เห็นไหมตรงตรงตรงเข้ามาไง อยู่ติดกับศาลา พี่อยู่ตรง ตรงติดกับศาลา เห็นซุปวีเห็นพูดถึงไหม พี่ยืนอยู่รอ มากันหมดละ
โอ้น้ำน้ำน้ำ
มาละมาละมาละเนี่ยพี่ยืนอยู่เออพี่อยู่ตรงตรง
อันนี้ก็พี่อั๋นนะครับ
เป็นเอกว่าครับ
ใช่ใช่ใช่ ครับเขาดูครับครับเอาควักอะไรครับควักอะไร ควักอะไรครับ
จะมากู้เงินเสีย
<laughs> เสียอะไรเสียขาดแล้วครับตอนนี้เสียขาดแล้ว
หรือเอกบอกว่าเอกก็คันนั้นนะ
ไม่ใช่มั้ง ผู้หญิงผู้หญิงครับ
คุณโยมคงจะ ได้เวลาอันสมควรแล้วนะเดี๋ยวเราจะตั้งกระบวน
อ่า เฮ้ยเอกเอกปฏิวัติป่าวะ
ไม่รู้พี่อันนี้เรามาเจอกับพี่วุฒิแล้วนะครับ
อ่า
ตัวเป็นๆ
เรียนเข้าไปก่อน
ตามหาเอกตามหาเอกครับ
สักครู่หนึ่งเราจะได้ร่วมขบวนแห่กัน
เดี๋ยวพาตามติด ไปงาน อันนี้วัดอะไรครับ
อ๋อมาแล้ว
นะครับอ๋อนี่ไงนั่นไง อ๋อนั่นไง สวัสดีครับ เอ้าเอกล่ะครับ เอกล่ะ เอามาคนละคัน อ๋อโอเคโอเค
มาที่จ้าว่าสวัสดีจ้าสวัสดี
ชวบ
สวัสดีเอกไป
สวัสดีครับเอก
อ่า
เอกมาแล้วครับ
เป็นตากล้องเป็นตากล้องยังครับยังอยู่ในนี้ครับ
นะอ่าหลายๆท่านเลยนะมาถือเครื่องสังฆทานเครื่อง อ่าเครื่องบวชนะเครื่องบวชอะไรต่างๆที่ถือได้ถือเลยนะคุณโยมนะ
ครับไปถ่ายรูป ถ่ายรูปร่วมกัน
อ่ารวมทั้ง
ไปถ่ายรูป
อ่าเหรียญโปรยนะที่จะเอามาโปรยในงานด้วยคุณโยมเดี๋ยวเรียนเชิญนะเรียนเชิญมาถือของด้านในเลยนะอ่าเดี๋ยวเราจะไปตั้งขบวนกันด้านนอกนะ
ผมเป็นทุกอย่างครับ
คุณแม่ยกพระไตร
เดี๋ยวอัพยูทูบอ่าสวัสดีครับ
ต้องต้องยกทั้งไม่ต้องยกทั้ง
อันนี้อยู่ช่องไหนครับ
พานเลยคุณโยมยกทั้งพานเลย ยกทั้งพานเลยอ่ายกยกยกขึ้นเลย
โอ้ อันนี้ช่องอะไรครับช่องอะไรครับ ช่องอะไรครับ
อุ้มเลยคุณแม่อุ้มเลย
ยังยัง ตอนนี้ยังไม่มีช่องเลยครับ
อ๋อนี่ช่องอะไรครับช่องอะไร
ยังยังคิดชื่อไม่ได้เลยครับ <laughs> เอาเลย
ช่องการเกษตร โดรนเกษตร
โดรนเกษตรใช่ไหมอ๋อมีโดรน
โดรนเกษตรนะครับรับงานนะครับคนนี้
อ่ะคุณโยมมาถือของเสร็จ
รับงานครับรับ
รับงาน
อ่ะเดี๋ยวเดินตามมา
งานทั่วโคกบวชครับ
อ๋อโอเคโอเครับงานครับ
เลย คุณโยมถือของเสร็จแล้วเดี๋ยวเดินตามมาเลยนะเดี๋ยวเราจะร่วมขบวนแห่กันนะ อ่ะเรียนเชิญเดิน ถอดรองเท้า วางดอกไม้ อะระหังสัมมากราบสามครั้ง นะโมสามครั้ง กาสะ วันทามิปันเต สัพพังอปะระทัง ธรรมะธเม ปันเต มายากตัง ปุญญังสามินา อนุโมทิตัพพัง มะยากตัง ปุญญังไมหัง อาตัพพัง สาธุสาธุ อนุโมทามิ กราบสามครั้ง อ่าถือนะ ยืนขึ้น ก้าวเข้าไปข้างล่าง กาสะ วาระตะเย นะกตัง สัพพัง อปะระ
ขอบคุณครับ
ธรรมะธเมพันเต กาสะ นะมามิพันเต ทุติยัมปิ กาสะ นะมามิพันเต ตติยัมปิ กาสะ นะมามิพันเต พุทธัสรัตเมง ธัมมัสรัตเมง สังฆรัตเมง กาสะ วาระ
นี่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 ขอบคุณครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ส่งเสียงหน่อย ขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผู้อยู่เบื้องหลังนะครับอันนี้คืออะไรเนี่ย
เอาไหมเอาเอาไหมจะบวชไหม
กาลพึก โอ้
เดี๋ยวผมจะผมจะไปถือให้เอาบวช
ผมบวชมาแล้ว สวยครับสวย สวยครับสวย
เรียนอยู่บ้านเรียนอยู่บ้านตลอด ออนไลน์ตลอด
ลูกผมเนี่ย เล่นแต่เกมทั้งวันเลยตอนเนี้ย
มันมีครอบหูอ่ะแล้วมันไม่คุยกับเราเลยอ่ะ
มันไม่คุยกับผมเลย
ใช่สนุกครอบหูรู้จะบ่นยังไง คนก็งอนงอนงอน
<laughs>
อ๋อเหมือนกันเลยพี่นะเหมือนกันเลยแล้วมันงอนก็งอนงอน
อ่านั่งมาทางนี้นั่งมาทางนี้ อ่าเดี๋ยวหน้าโปรยทาน เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์แป๊บนึงให้เขาโปรยทานกัน
ให้
แล้วมือไม่ว่างจะโปรรับโปรยทานไงล่ะ
คน
รับทานจากหน้านะโยมนะ
โอ้ได้แล้วได้แล้ว โอ้เก่งจังเลยเก่งจังเลย โอ้ยคนนี้ได้เยอะสุดเลยนี่คนนี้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 
มาอีกแล้ว
มาอีก
หนูอย่าเพิ่งลุกมาอีกแล้วมาอีกแล้ว หอบใหญ่เลยนะนะมาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เย้ ขอโทษครับ ขอโทษครับ
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร หนูข้างหลังอย่าอย่าหนูอย่าข้างหลัง
อ่ะทางนี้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 
เอาหมา หัวหมาไป
เอาหมาก็มาครับหมาก็มาหมาก็มา
อีนางอีนาง
<laughs> No! วู้ วู้ เอาเลยครับ มาเลยเยอะมากเลย โอ้โห โป๊กหนึ่ง <laughs> นั่นครับข้างหลังครับ
โอ้ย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 เหนื่อย
เอาหลบก่อน
ไปเร็วไปเร็วไปเร็วเลยไปเร็วเลยไปเลยเลย
<laughs>
อ่าหมดหรือยัง มีเสียผู้ใหญ่ไปหลายคนนะเนี่ย คุณโยนเดี๋ยวมาเกาะหน้ากันมาเกาะหน้ากัน คุณพ่อคุณแม่อยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวผมถ่ายคืนนะครับ อันนี้ผมตามติดชีวิตพี่บุญถึงนะครับ แกจะไปไหนไม่รู้ครับ อ๋อ ร้อนร้อนร้อน
มีอาหารแจกค่ะ แม่จ๋าเราไปเหยียบไข่ไก่ไข่นก
ขอถ่ายอีกสักหน่อย ครับ เดี๋ยวเขาไปดูงานบวชนะครับ ตอนนี้กำลังทำพิธี ครับ ขออนุญาตดูนิดนึงครับ ครับผม สวัสดีครับ
โอ้ มีเจ็ดแปดเดือนก็ได้กันนะ
มันมันลดมาตรฐานเนาะ
ไปคุยเรื่องโบนัสเมื่อไหร่พี่หนึ่งจะอยากโบนัสน้องๆมั่ง
อ๋อผมไม่มีเงินเลยพี่จนมากตอนนี้
คุยเรื่องโบนัสกันอยู่
แค่ไม่กี่คัน
เอ้าแล้วนายไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่เยอะเหมือนเป็นไม่เหมือน
มาทำไมตอนนี้ผม
พี่เปาพี่เปาด้วยพี่เปาเข้ามา
อ๋อเหรอ
วันหนึ่งหลักสิบ
คู่กันเลย
อ๋อหลักสิบ พอยอดมันไม่เยอะใส่ขายรถแพงเนาะ